สวัสดีครับ ฮักอีสานมิวสิกโปรดักชั่นครับ วันนี้ก็มาติดตามชีวิตพ่อใหญ่จันทร์มานอนเฝ้าข้าวเนาะ พ่อใหญ่จันทร์นอนเทิงไสนี่ เทิงรถติ
เออ นอนเทิงรถ
นี่ครับ นอนเฝ้าข้าวเนาะ พอดีเป็นข้าวตากที่เกี่ยวได้ประมาณเกือบ 500 สอบนะครับ
เออ พอดีเลย
เออ กางมุ้งเทิงรถพร้อม พอดีเลย
รถจอดให้พอดี
เอ้ย แจ๋วเลยนี่
ชมวิวรถที่จันทร์บัดนี้
ข้าวก็ตากไว้หลายสอบเนาะ บ่เฝ้าบ่ได้แล้ว
สิขึ้นจั่งใด
อันนี้ก็เป็นโรงเรียนเก่าเนาะครับเนาะ เป็นโรงเรียนเก่านี่ ทางการเพิ่นบ่ได้ให้ใช้แล้วเนาะครับ อันทางนี้ก็สิเป็นสนามฟุตบอลที่ใช้ตากข้าวอยู่ มันก็กลางคืนก็เลยบ่เห็นนะครับ แต่ว่ามื้อนี้พ่อใหญ่จันทร์ <laughs> มานอนเฝ้าข้าวให้นะครับ
มันแม่นทางบ่เข้า มาทางนี้ เดี๋ยวต้องหัวมือ
ครับ มื้อนี้เป็นมื้อเกี่ยวข้าวแล้วพอดีครับ แต่ว่าเกี่ยวแบบใส่รถเกี่ยวมันก็ต้องใช้วิธีการตากแล้วก็จั่งค่อยบรรจุใส่สอบเนาะ แล้วก็ค่อยเอาขึ้นเล้าจั่งซี้นะครับ แต่ว่าในขณะที่เฮาต้อง
โอ้ย หัวมันนี่
ตากแล้วก่อนสิบรรจุใส่สอบนี่ เฮาก็ต้องได้มาเฝ้า เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เชื่อใจไว้วางใจเนาะครับ <coughs> เพราะว่าสิเป็น
โอ้
ไผก็แล้วแต่ละ อาจสิมีการนะครับ ลักลอบเนาะ ก็บ่อยากว่ามันสิเกิดความเสียหายเนาะ ก็เลยต้องมานอนเฝ้าเนาะ นี่เป็นรถอีแตนที่เฮาใส่แก่ข้าวมาตาก บริเวณสนามฟุตบอลโรงเรียนเนาะ
มาถึง
พ่อใหญ่จันทร์ว่าลาวบ่ได้ย้านหยังเด้ ลาวย้านแต่ยุงเท่านั้นลาวว่า แม่นบ่ยายจันทร์
เกิดมาชาตินี้บ่ย้านหยัง
แนวอื่นบ่ได้ย้าน ย้านแต่ยุงบ่ยายจันทร์
ย้านแต่ยุงอะ
<laughs> แนวอื่นบ่ได้ย้านเลย เนี่ย ลาวมานอนเฝ้าข้าวนี่พ่อใหญ่จันทร์ พ่อใหญ่จันทร์นี่ผ่านสังเวียนมาหลาย เคย ลาวเป็นสัปเหร่อเก่า ลาวเป็นหมอธรรมเก่าพร้อม คาถาลาวหลายลาวว่า
เออ
เดี๋ยวมาใกล้แล้วจานนี้ยังเลยเหมือนกัน
เอา มันบ่มีไผมาใกล้หรอก แต่ยังนอนอยู่มีก็บ่มี
เออ
คนไปหา
เออ
อยู่โรงเรียนจิ๊บๆ มันบ่เหมือนกัน
ภาษายังโรงเรียนเนาะ แต่เมียมยังนอนเนาะ เออ นี่ ก่อนสิเข้านอน พระอาจารย์ก็ทำการดื่มน้ำเย็น
บรรยากาศดี บ่หนาว
ฮ้อนเหงื่อออก
มื้อเช้าเจ้าเข้าขึ้นรถถ่าแล้วเด้อพระอาจารย์
เออ
ก็ถ้าเจ้าหลายอยู่ติ
เดี๋ยวสักคน
ไปเลยบัดนะ
เออ ไปรถละ
เอาเลย ไปเลย
เฮ้ย สัคเค กาเม จะ รูเป สิริเถ จะริขิ วิมาเน วัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ ยา คันธัพพะนาคา สันติเก มุนิวจนัง สาธะโว เม สุณตุ อะยะมะทันตา อะยะมะทันตา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แก้วมณีอยู่หัว แก้วไพฑูรย์อยู่หลัง แก้วมณีโชติอยู่ยอดอก แก้วสลาดอยู่ฝ่าบาท สาธุ คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดา ขอมากุ้มมาเลี้ยงยามลูกหลับลูกนอน เจ้าให้เพื่อเจ้าให้ไหลอันตรายทั้งปวงปัดเป่าหนีไปไกล เจ้าให้มาใกล้ สาธุ นะโมปิดตา นะโมปิดจมูก นะโมปิดปาก นะโมปิดทวารเก้าชั้น อาอุอัด นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะคหะนิวาระณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวา เตสัง อุปัททเว